แล้วล่ะ
แต่ตัว test นี่นะคะ อันนี้คือตัว test ตืบดูนะคะเห็นไหมคะ อันนี้คือตัว test จะบอกว่าเดิมทีไม่เหลวมาก แต่เพราะว่าตัวน้ำแบมบูแพงแต่เราอะค่ะเป็นคนที่ซื้อมาแล้วเราอยากให้ใส่ทุกอย่างอะ
อืม
ให้มากเท่าที่เราต้องการ
ครับ
คือเราอะยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อมาแล้วเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราอะจะให้เขาเพิ่มน้ำแบมบูเข้าไปอะค่ะเพื่อที่ให้มันเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นน้ำแบมบูตัวนี้ค่ะไม่ใช่แค่ระงับกลิ่นปากนะคะมันจะช่วยให้หินปูนเรา เซาะง่ายขึ้นนะคะอะไรที่เป็นหินปูนหรือช่วยในเรื่องของช่วยในเรื่องของอาการปวดฟันได้ดีนะคะตัวแบมบู
อืมครับ
เราก็เลยให้เพิ่มพอเราให้เพิ่ม โรงงานก็จะบอกเราว่ามันจะเหลวนะคะถ้าเพิ่มอีกมันจะเหลวด้วยความที่เรากับโรงงานมองต่างมุม ครูกับเข้าใจว่าโรงงานมองว่าใส่เยอะแล้วมันเปลืองนะคะทั้งๆที่เรายอมจ่ายเงินเพิ่มจำนวนต่อเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ใส่เยอะที่สุดถูกไหมคะอันนี้อันนี้ความคิดของเรา
ครับ
ทีนี้โรงงานบอกว่าแต่ถ้าใส่เพิ่มมันจะเหลวนะคะคือมันมันมันก็จะเป็นยาสีฟันที่เหลวครูก็บอกว่าไม่เป็นไรคือเราอะอยากได้อะไรคุณภาพที่มากที่สุด
อืม
นะคะโดยไม่ได้ไม่ได้คำนึงว่ามันจะเหลวหรือมันจะแข็งแต่เราต้องการให้มันมี คุณภาพมากที่สุด เสร็จแล้วพอเขาใส่เขาก็ส่งตัวจริงอะค่ะมาให้ครูนะคะมันก็เหลวจริงแต่ฟังดีๆนะคะมันก็จะต้อง
อืม
เนี่ยค่ะเวลาจะบีบต้องตั้งฝาขึ้นแบบนี้ปกติเราจะบีบยาสีฟันกันแบบนี้โดยปกติทั่วไปยาสีฟันบีบแบบนี้ก็แล้วทำไมเราต้องบีบเหมือนคนอื่นล่ะคะ ถ้าเราอยากได้ของดีมาใช้เราก็ต้องบีบต่างจากคนอื่นคือเราบีบขึ้นค่อยๆบีบพอมันขึ้นหน่อยนึงเราก็แตะใส่ยาแปรงสีฟันเพราะเราใช้เท่าเม็ดถั่วเขียว
ครับ นิดเดียวเอง
นิดเดียวจริงๆค่ะลองดูนะคะถ้าใครไม่เชื่อ ถ้าคุณอย่างเงี้ยน้ำมันก็ไหลออกเพราะมันมีน้ำแบมบูคือน้ำอะค่ะพอใส่จำนวนเยอะคุณเข้าใจไหมมันปั่นไม่เข้า
อืม
เพราะว่าเราใส่น้ำแบมบู
มันอิ่มแล้วไง
อ่ามันอิ่มน้ำแล้วพอเราใส่เพิ่มอะมันปั่นไม่เข้านะคะ
อืม ครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเหลวมากนะ
ใช่แต่เราต้องบีบแบบนี้ทีนี้ในขณะที่เราให้เขาปรับสูตรโดยการใส่น้ำแบมบูเข้าไปเยอะๆแน่นอนมันเกิดการเหลวไอเดียครูก็มา
อืมแต่ว่า อ่า ครับ
ครูก็เลยให้เขาขยายกล่องเพื่อความคิดของครูคือหนึ่ง เพื่อให้เขาได้เขย่าแบบนี้ ฟังนะคะ เพื่อให้เขาได้เขย่าแบบนี้การเขย่าแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะมันถูกเคลื่อนตัวระหว่างน้ำกับยาสีฟัน สองใครที่ขายก็เรียกทรัพย์ได้ เพราะทุกอย่างค่ะที่มีการเคลื่อนไหวและเสียงแน่นอนค่ะมันเกิดเหมือนกระดิ่งทำไมต้องมีกระดิ่งทำไมต้องมีระฆัง
อืม ครับ
พวกนี้เรียกทรัพย์ได้นะคุณรู้หรือยังลองไปลองไปเสิร์ชดูก็ได้นะคะกระดิ่งระฆังแป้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 งหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะพวกนี้เรียกความโชคดีเราก็เลยเอามาใส่เป็นความเชื่อของเรา นะคะว่าเฮ้ย เมื่อมันมีเสียงมันจะดังไกลทั่วโลกหนึ่งละสองก็เป็นกลเหมือนเหมือนกุศโลบาย
อืม
อ่าเหมือนกุศโลบายแหละว่าเขย่านะเขย่าแล้วรวยแน่นอนค่ะน้ำแบมบูกับยาสีฟันมันถูกเขย่าเข้ากันค่ะ นะคะมันก็ถูกขยับอะค่ะอย่างน้อยๆนะคะมันก็ถูกขยับ แล้วเวลานะคะเราจะบีบเราตั้งหลอดขึ้นนะคะตั้งหลอดขึ้นแล้วบีบหน่อยนึงพอมันขึ้นนิดนึงอะค่ะเราค่อยฟึบใส่แปรงสีฟันแล้วอย่าเอาแปรงสีฟันไปจุ่มน้ำเด็ดขาดให้คุณนะเอาแปรงจุ่มน้ำก่อนแล้วค่อยใส่ยาก็ได้ถ้าใครที่ถนัดแบบแบบนั้น
อืม อืมใช่ใช่ ครับ
อย่าใส่ยาแล้วไปจุ่มน้ำเพราะน้ำแบมบูคุณจะละลายหายไปกับน้ำน่าเสียดายเพราะว่ามันแพงพี่โอ
อืม คุณค่าจะหายไปเลยนะ
อ่ามันแพงนะคะเออ ทำไมวันนี้รำคาญผมตัวเองพี่ก็บอกซิเพราะอะไรเพราะว่ายังไม่สระ <laughs> ปะเออเพราะยังไม่สระนะ ทีนี้นะคะก็จะบอกว่าเพราะฉะนั้นนะคะเวลาคุณบีบคุณต้องตั้งแล้วบีบนิดนึงนะคะแล้วถ้าเกิดคุณชินกับเคยแปรงยาสีฟันตามท้องตลาดที่มีแป้งให้คุณเปลี่ยนใหม่เอาแปรงสีฟันของคุณจุ่มน้ำก่อนนะคะจุ่มน้ำเสร็จแล้วคุณค่อยเอายาสีฟันใส่เท่าเม็ดถั่วเขียว แล้วคุณจะประหยัดมากคุณรู้ไหมว่าใช้เกินสามเดือนแน่นอนค่ะใช้เกินสามเดือนแน่นอนเพราะครูใช้กันคนละหลอดครูกับพี่อูไม่ใช้ร่วมกันนะคะเพราะเราอยากรู้ว่าเราจะใช้กันนานแค่ไหน นะคะเราอยากอยากรู้ว่าเราใช้กันนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นสบู่ครูกับบอสพี่อูใช้คนละก้อน ยาสีฟันเราใช้คนละหลอดครูก็ให้ลูกครู